ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานสยามโมบายโฮมอีกแล้วนะคะ พามาดูบ้านหลังคาทรงจั่วหลังนี้ค่ะ ขนาด 3 เมตรคูณ 4 เมตร ตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการเก็บรายละเอียดแล้วก็ติดตั้งระบบไฟฟ้านะคะ ความคืบหน้างานตอนนี้ประมาณ 80% ค่ะ หลังนี้จะมีหน้าต่างที่เปิดได้ทั้งหมด 2 บานนะคะ ก็คือจะด้านซ้ายกับด้านขวาฝั่งโน้นของตัวบ้านค่ะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นกระจกวงกลมน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ หลังนี้เราเลือกใช้เป็นโทนสีดำนะคะ มีประตู 1 บาน ด้านหน้าประตูมีระเบียงเป็นพื้นไม้เทียมค่ะ ด้านในตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการเก็บรายละเอียดสี แล้วก็งานติดตั้งระบบไฟฟ้ายังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังคาของเขาก็จะเป็นลายไม้แบบนี้เลยค่ะ ดูมินิมอลอบอุ่นมากๆเลย ใครที่ชื่นชอบบ้านสไตล์นี้นะคะ ลองมาดูตัวอย่างงานจริงที่โรงงานของเราได้เลยนะคะ